ถ้าคุณกำลังมองหา Camry Hybrid สภาพสวยมือเดียวใช้งานน้อยและออปชั่นจัดเต็ม คันนี้คือคำตอบครับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 19.20 นะฮะเลขไมล์ 96,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า Memory Seat 2 ตำแหน่งนะฮะ กล้องถอยจอใหญ่ JBL ลำโพงรอบคันนะครับผม แอร์ 3 โซน เบาะหลังควบคุมแอร์ได้นะครับ มีทั้ง Cruise Control เตือนรถออกนอกเลนช่วยเบรก Wireless Charger นะฮะ ยางใหม่ปี 2025 นะครับ ใช้งานยาวๆของ Michelin ด้วยนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ พร้อม EV Mode ขับไฟฟ้าล้วนยังไงก็ได้นะครับผม ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,300 บาทเท่านั้นครับ ราคาดีแค่ 899,000 บาทครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปเต็มนะครับผมจะพาชมทุกมุมทั้งภายนอกภายในนะครับ ไปดูคลิปเต็มได้เลย แล้วจะรู้ว่าคันนี้นะครับของดีจริงครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพามาดูรถเข้าใหม่จากบริษัทกันเลยนะครับผมยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ แต่บอกเลยว่าสภาพนี้คือหล่อเลยนะครับ นี่คือ Toyota Camry 2.5 Hybrid ปี 2019 นะครับผมปีจดปี 2020 นะฮะขอแพ้ตัวนี้เป็นตัว Hybrid Premium นะครับเป็นตัว Hybrid Premium ตัวท็อปสุดเลยนะครับผมรถมือเดียวจากผู้บริหารใช้นะครับหมดสัญญาเช่าใช้งานเพียง 96,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับมีประวัติการเช็คศูนย์ครบถ้วนนะครับ ล่าสุดก็เข้ามาตอน 90,000 โลที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผมจะพาชมแบบชัดๆเลยนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะ ห้องเครื่องพร้อมบอกจุดเด่น ครบทุกฟังก์ชันนะครับผมสำหรับ เลขไมล์การใช้งานก็อย่างที่แจ้งไป 96,000 โลนะครับสำหรับราคาตั้งขายอยู่ที่ 899,000 บาทครับ คันนี้ก็ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,300 บาทนะครับ คนที่มีรายได้ 2 เท่าของค่างวดสามารถฟรีดาวน์ออกรถคันนี้ได้เลยนะฮะขอรายได้สักประมาณ 31,000 หรือว่าสัก 32,000 นะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับผมแล้วก็ดอกเบี้ยเพิ่มเริ่มต้น 2.79% ผ่อน 4 ปีนะครับผมใครสนใจนะครับอย่าพลาดชมคลิปนี้เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับว่าสภาพรถเป็นยังไงบ้างนะครับผม เข้ามาดูกันที่ ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตัวภายนอกตัวรถเนี่ยก็จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะแบบนี้ก็ดูภูมิฐานนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบ LED Daytime Running Light นะครับผมพร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ 2 จุดนะครับผมนะครับสภาพตัวรถสวยมากคันนี้นะครับผมคันนี้ผมบอกได้เลยว่าโคตรเนียบนะแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับนะครับสภาพตัวรถเนียบมากครับ ผิวพรรณฝากระโปรงเหลี่ยมสันสีตัวรถบอดี้เดิมๆนะครับผมถ้าไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวล้างขัดสีเก็บงานรายละเอียดเล็กน้อยนะครับที่เป็นฝากระโปรงที่เป็นรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวกระจกด้านหน้าเนี่ยก็เป็น part เดิมโรงงานนะฮะจะมีปั๊มโตโยต้าแบบนี้อยู่ชัดเจนนะครับผมรถมีรับประกันให้นะครับว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับแล้วก็ลงในหนังสือสัญญาซื้อขายด้วยนะครับหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% เต็มนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดและสนใจอยากออกรถคันนี้นะครับก็สามารถจองล็อกรถไว้ก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านหรือว่าจะจองซื้อสดได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับผมนะฮะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะครับ ไปไวแน่นอนครับสำหรับตัว Hybrid Premium เพราะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ พวกตัว Camry เนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปมาทีใดเนี่ยไปไวตลอดนะครับเพราะว่า คือด้วยราคาเนี่ยราคามันค่อนข้างจะก้าวถึงง่ายนะครับผมเพราะว่าถ้าอย่างตอนเป็นป้ายแดงเนี่ย ราคาเวลามันห่างกันเนี่ยห่างกันเป็นหลักแสนเลยนะครับผมแต่ว่าเวลาเป็นมือสองเนี่ยราคาตัวท็อปตัว low เนี่ยห่างกันแค่หลักหมื่นนะฮะก็สู้ซื้อเป็นแบบตัวท็อปไปเลยไม่ดีกว่าละจบเลยนะครับผมนะประมาณนี้นะฉะนั้นใครหาตัวท็อปแบบนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะครับสีบรอนซ์เงินคันนี้สภาพถือว่าเนียบมากเลยครับผม ส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยชุดเดิมนะครับเป็นขอบ 17 นิ้ว ได้ยางของ Michelin นะฮะยาง Michelin นี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเป็นยางปีอะไรนะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะ คือผมจะบอกว่ามันเป็นยางปี 25 เดี๋ยวขออนุญาตหาปียางก่อน <coughs> นี่ครับ ยางปี 25 นะฮะสภาพดอกยางยังดีอยู่เลยนะครับคันนี้เหมือนได้ยางใหม่นะฮะไปใช้งานกันยาวๆเลยนะครับผม นะฮะมีโลโก้สัญลักษณ์ไฮบริดกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมระบบ blind spot เตือนมุมอับที่สายตาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ยมีให้ดีเยี่ยมแล้วก็จัดเต็มแน่นอนนะฮะดูแผงประตูก่อนนะฮะสังเกตแผงประตูหน้าหลังสีสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดหรือว่าไปกับสีมา หรือว่าไปอุบัติเหตุมาแน่นอน แล้วก็กระจกเช็คให้แล้วเดิมแท้โรงงานนะครับมือจับประตูโครเมียมเงาๆแบบนี้นะฮะกุญแจ Smart Entry ปลดล็อกรถตรงนี้ได้เลยนะครับ แตะตรงนี้นะครับแล้วก็คันนี้นะฮะตัวพรีเมียม ได้หลังคาซันรูฟนะฮะแบบนี้ไปแล้วนะครับผมนะมาแบบสวยๆหล่อๆเลยนะครับผมแล้วก็ดูหรูหรานะฮะมาดูรายละเอียดภายในกันครับ เริ่มจากภายในเนี่ยเป็นโทนสีดำกันเลยนะครับผมตัวเบาะหนังเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ส่วนเบาะคนขับเนี่ยสามารถ Memory Seat ได้ 2ตำแหน่งนะสามารถเหมาะกับที่แบบว่าครอบครัวที่มีคนขับอยู่หลายคนสามารถMemory ตำแหน่งได้ 2ตำแหน่งนะครับเนี่ยครับสภาพสวยเนียบมากไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะรวมถึงเบาะผู้โดยสารหน้าด้านเช่นเดียวกัน ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยครับ นะครับสามารถภายในคือเนียบมากครับพวงมาลัย multifunction มี Cruise Control เตือนรถออกนอกเลนเตือนกันชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรกรับสายวางสายได้ครับ เกียร์แบบ Paddle Shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ ประวัติเช็คศูนย์100,000โลนี่คือให้เขาไปเช็คครั้งต่อไป ตอนนี้รถวิ่งไปได้อยู่ที่ 96,000นะฮะแสดงว่าคันนี้เช็คตอน 90,000 โล เพราะว่า ทุกหมื่นโลครับจะต้องเข้าศูนย์ตลอดนะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องเสียง JBL ลำโพง JBL นะกระหึ่มแน่นอนครับ นะครับสามารถภายในคือเนี้ยบมากครับเนี่ย สภาพสวยนะครับไม่มีซีดไม่มีจางกระจกตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะครับผมได้ในส่วนของจอกลางนะครับของ JBL กล้องถอยมีให้นะครับ แอร์ออโต้แยกนะเป็นแบบ 3 โซนเลยนะครับผมแล้วก็มีระบบฟอกอากาศแบบ nanoe นะฮะ Wireless Charger มีให้เกียร์ e-CVT หัวเกียร์สวยไม่มีลอกไม่มีร่อน ปัดเข้าหาตัวตรงนี้บวกลบเป็นแบบ manual ได้นะครับ มี Normal Mode Eco Mode Sport Mode ไว้ให้ได้ใช้งานแล้วก็ EV Mode นะฮะเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold มีให้ครบที่วางแก้วตรงนี้ 2 ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้เป็นลมนะฮะสามารถดันออกหลังได้ ปรับได้ 3 ระดับ มันจะมีลมนะลมอยู่ตรงนี้นะมันจะพ่นออกมานะทำให้เราเย็นหลังสบายหลังนะครับเนี่ยครับดูสภาพภายในคือถือว่าเนียบมากเนี่ยดู detail นะ รถคันนี้เนี่ยถ้าไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยครับ นะผมว่าเดี๋ยว เก็บงานสีตรงฝากระโปรงเล็กน้อยเนี่ยปล่อยได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรวจสอบตรวจเช็ครายละเอียดอีกทีนึงนะครับโหแต่ว่าสภาพเนียบมาก เนี่ยแป้นเบรกคันลงคันเร่งไม่มีรอยสนกสนิมใดๆนะฮะไม่มีช้ำ ซอกประตูตัวรถเดิมๆแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำ เบาะ Memory Seat 2ตำแหน่งนะครับ กระจกปรับออโต้นะครับ ไฟฟ้า 4 บานที่วางแขนสภาพสวยตึงนะฮะ รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ นะครับเพจพลาสติกยังไม่ได้แกะออกยังเนียบเลยนะครับ ซอกน็อตนะฮะไม่มีรอยไขรอยแกะ จุดสติกเกอร์เดิมนะฮะไม่มีรอยไขรอยแกะประตูเดิม ไม่ได้มีการแกะซ่อมทำสี ไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสีนะฮะเดิมๆโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังถือว่าเป็นจุดเด่นเลยห้องโดยสารกว้างขวางนะครับผมมีตัวที่วางแขนนะครับ ตัวนี้สามารถ control ได้นะครับ ในส่วนของ ปรับเอน ปรับ อุณหภูมิแอร์ปรับเครื่องเสียงนะครับ control ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ มีแอร์ให้นะครับ ช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือ 2 จุด พื้นที่นะฮะวางขากว้างขวาง legroom เหลือๆนะครับผมเนี่ยครับสภาพเนี้ยมากพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยครับ ตามซอกตัวรถดูครับเนี่ยเดิมๆนะ เนี่ยให้ดูเลยสีเดิมเลยครับ ไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมนะฮะม่านทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะฮะ เนี่ยครับสภาพเนี้ยมากนะครับผม วัสดุดูดีมากครับนะฮะคันนี้เนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ บางคนเนี่ยประเภทแบบว่าใจร้อนอยากรับรถไปเลยนะฮะ สามารถรับได้เลยนะครับผมนะฮะสามารถรับได้เลย ผมว่าสภาพนี้รับได้เลย ล้างทำความสะอาดปล่อยได้เลยนะครับผมนะบางคนแบบว่าไม่อยากให้เก็บงานฝากระโปรงเล็กน้อยบางคนบอกมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเลยพวกสะเก็ดหิน เพราะว่าเดี๋ยวขับไปเก็บงานไปขับไปก็เจอนะครับผมนะประมาณนี้เลยคันนี้นะครับผมขับไปก็เจอผมว่าสภาพนี้เผลอๆปล่อยได้เลยนะฮะถ้าเกิดคนไม่ได้ซีเรียสล้างทำความสะอาดถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คของเหลว เช็คระบบ ตรวจสอบตัวเช็คของเราตามมาตรฐานปล่อยได้เลยนะผมว่าปล่อยได้เลยอะ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุด กล้องถอยมีให้จากโรงงาน ไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยนะฮะไม่มีรอยแตกรอยเหลือง นะครับโคมไฟเบรกแท้เดิมโรงงานครับเช็คแล้วนะครับผมแล้วก็กระจกพาร์ทเดิมโรงงานรอบคันไม่ได้อุบัติเหตุมานะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้าให้ กล้องถอยมีมาให้เดิมๆจากโรงงานนะครับ สำหรับพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางนะครับ ด้านในโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับเนี่ยครับรอยอาร์คเดิมโรงงาน นะฮะรอยอาร์คเดิมโรงงานตะเข็บเดิมนะฮะสำหรับคานด้านใน อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะฮะ เนี่ยครับพวกซีลพวกนี้เป็นซีลเดิมๆนะครับไม่มีรอยสนิมใดๆเนี่ยซีลเดิมๆเลยนะครับนะใครอยู่แถวนี้นะครับสะดวกเดินทางมาทดลองขับได้นะครับยินดีนะครับนะสามารถมาทดลองขับได้ถ้าไม่มั่นใจนะครับหรือว่าถ้าใครมั่นใจแบบดูคลิปผมบ่อยๆนะฮะหรือว่ารู้จักชื่อบริษัทเพชรยนต์มั่นใจรีบจองเข้ามาไปไวแน่นอนครับ นะเพราะว่าไปไวแน่นอนคันนี้นะครับสภาพเนียบมากนะครับมีสีขาวคันหนึ่งรุ่นเดียวกันไมล์แสนโลแต่ปี 19คันนั้นขายอยู่ 899 เท่ากันแต่ว่าคันนี้สีบรอนซ์เงินจะขายอยู่ราคาเท่ากันแต่ว่าไมล์น้อยกว่าคือต้องบอกว่าถ้าเป็นสีขาวเนี่ยราคามันจะสูงกว่านะครับผมนะฮะตามความต้องการของตลาด นะถ้าเกิดใครแบบว่าอยากได้รถสีบรอนซ์เงินแบบดูภูมิฐานนะครับไมล์น้อยกว่า คันนี้ตอบโจทย์ครับสภาพเนียบมากนะครับผมนะใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดออกรถคันนี้ได้นะครับอย่างที่บอกไปมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมอยากได้บริการดีๆนะครับก็ติดต่อหาผมนะผมยินดีให้บริการเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดไฟแนนซ์การซื้อสดการเตรียมรถก่อนส่งมอบนะฮะหลังการขายนะติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการดูรถทุกอย่างนะฮะติดต่อหาผมเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนนะครับแบบละเอียดแบบนี้ก่อนเลยนะครับ นะสภาพสวยนะฮะรถเดิมเลยนะครับ รถผู้บริหารใช้มือเดียวนะครับประวัติศูนย์ชัดเจนก็เข้าศูนย์มา 90,000 โลที่ผ่านมานะฮะตอนนี้ก็วิ่งไปได้อีก 96,000 นะฮะแต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบจะมีการเช็คนะฮะตรวจสอบตรวจเช็คให้อีกทีหนึ่งพวกระบบเบรกระบบช่วงล่างต่างๆเช็คอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าถึงจะมาสภาพนี้แต่ว่าเราไม่ปล่อยผ่านครับเรามีการตรวจสอบตรวจเช็คก่อนนะครับก่อนจะส่งมอบนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับรถทุกคันนะฮะเราขายมากกว่าจะมาแก้ปัญหาแน่นอนครับเพราะว่ารถส่วนใหญ่เราเอารถเกรด A เข้ามามันไม่ค่อยมีปัญหากลับมาครับ นะครับตามซอกน็อตไม่มีรอยเยิ้มรอยทำทรงทำสีนะซอกประตูเดิมๆภายในสภาพเนียบๆนะครับผมสติกเกอร์มกเดิมเลยนะครับแผ่นเพจเดิมปี 19รถปลายปี 19 นะครับผม นะจดทะเบียนปี 20 ซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยไขรอยแกะ นะครับสีไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสีหรือว่าไม่มีรอยร้ายใดๆนะครับผม นะสีเดิมๆสภาพเนียบๆนะครับผม นะก็เช็คแล้วจากรอบคันก็จะมีสะเก็ดหินตรงด้านหน้าฝากระโปรงเล็กน้อยที่ต้องเก็บงานนะครับแต่โดยรวมตรงอื่นสภาพถือว่าเนียบมากครับ มาเดี๋ยวมาส่องในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาเปิดห้องเครื่องชมกันครับเครื่องยนต์เป็นเบนซินขนาด 2.5 ไฮบริดนะครับขับดีประหยัดน้ำมันนะฮะมีทั้งความแรงก็ความนุ่มนะฮะทุกจุดนี้ก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์จากศูนย์โตโยต้านะไม่มีการดัดแปลงนะฮะเช็คระยะล่าสุดก็จากทางศูนย์โตโยต้าเมื่อตอน 90,000 โลนะครับผมเอกสารประวัติครบถ้วนนะครับผมนี่ครับเครื่องเดิมไม่มีรอยแกะซ่อมไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มนะฮะมาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆนะครับนี่คือสภาพที่ยังไม่ได้ผ่านการตรวจนะหรือว่าการล้างการสปาใดๆนะครับผม โช้คเดิมครับนี่ครับเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ ดูฝั่งนี้นะครับนี่เหมือนกันโช้คเดิมนะครับปั๊มชัดเจนนะครับผม ซอกด้านในนะครับหัวน็อตยังคมยังสวยฝากระโปรงไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยแกะ นะครับ เนี่ยให้ดูทางซ้ายและขวาจะได้ดูเปรียบเทียบกันครับเพราะว่ารถเนี่ยเราต้องดูไม่ใช่ซ้ายอย่างหนึ่งขวาอย่างหนึ่งซ้ายไปโดนขวาไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยครับ แผ่นกันความร้อนเช็คแล้วสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับรวมถึงจุดเลเบลสติกเกอร์อยู่ครบ นะครับ ไม่มีรอยแกะกาวไม่มีรอยพ่นสีทำสีนะครับรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบรูระบายความร้อนยังคมยังสวยไม่มีรอยแกะซ่อม คานหม้อน้ำด้านขวานะครับไม่มีรอยแกะซ่อมนะครับยังคมยังสวยนะครับผมจุดน็อตยึดไฟหน้าไม่มีรอยไขแกะนะครับฝั่งนี้เช่นเดียวกัน นะไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมนะฮะเดิมๆหมดเลยนะครับ สรุปเลยนะครับสำหรับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium คันนี้นะครับเป็นรถปี 19.20 นะฮะรถผู้บริหารนะครับมือเดียวประวัติศูนย์ครบเลขไมล์อยู่ที่ 96,000 กิโลเมตรนะครับผมราคาพิเศษเพียง 899,000 บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 15,300 บาทต่อเดือนเท่านั้นครับดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% 4 ปีนะครับผมใครกำลังมองหารถผู้บริหารมือเดียวนะครับขับดีประหยัดออปชั่นมาแบบแน่นๆนะครับผมห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับคุ้มมากนะสนใจติดต่อผมบอยเพชรยนต์ได้เลยนะครับผมโทรหรือแอดไลน์นะครับมาที่ 0831318826 นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูรถคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ